กราบสวัสดีชมท่านกันเลยนะครับยูหูในบอลนี้ก็เลยกับเกม The Battle Cat นะผมมา แล้ววันนี้ก็จะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูกัน ก็ ไม่เคยเล่นให้ผู้ชมดู สักหน่อยกันแล้วกันนะผมอ่า ก็ เล่นมาน่าจะ ยังไม่ไกลมากหรือเปล่า โอเคนะผมตอนนี้ก็ อินตาลีนะผมมาถึงก็ฮิปโปเลยโอ้ตัวนี้ ตัวนี้โคตรเกลียด แต่ไม่เป็นไรมันเดินช้า พอเอาอาวุธหนักมาได้อยู่ เรียกตัวอื่นมาเยอะๆ อือฮึอ่ะข้างนอก โอเคแล้วผม กระเด็นไหมนั่นไง อืม โอเคเรียบร้อย อ่ะฮะ Cat in the Box มานะผมตัวนี้ ผม ก็ อีกสักหน่อยต้อง โอเค อีกสักหน่อยต้องอัปเกรดแล้วผมเดี๋ยวเดี๋ยว มาเยอะ หืมโอ้ย เดี๋ยวมัน มันตายไปได้ไง ฮะ เอาตัวมาเยอะๆโอ้โห กอริดานเจ้าปัญหาเลย ตัวที่ผมเกลียดอีกตัวหนึ่ง โอเคนะ อ่า อือหือ เรียกตัวหนึ่งมา เดี๋ยวทุกคนมาดีละ เดินมาดีละโอเค ได้สะบัดไหมไม่น่าได้ เอาได้เฉย โอเค อิตาลีเคลียร์ อ่ะ สองงานเลยเหรอโอเค special cat อีกแล้ว อืม ไม่ โอเค อัปเกรดนะครับผม อัพอะไรดีอัพ เดี๋ยวก่อนนะ แล เรียบร้อยแผ่นฟอร์ม โอ้ไม่ใช่สิไม่ใช่แผ่นฟอร์ม Phantom Thief Cat นะผมโอเควิด ไม่ใช่โอ้โห เอาอะเกือบกดอัปเกรดอะ เอาไว้ไปอัปเกรดตัวอื่น โอเค อือตัวไหนที่เรายังไม่ได้อัปเกรดอืม อัปเกรดตัวถั่วก่อน Special Cat อ้าว กดสิเฮ้ย โอเค หลายตัวที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเลย มันแพงอะ Cat Food อ่าฮะ Cat Gang โอ้โห มีตัวสูบบุหรี่ด้วย โคตรวัยรุ่น อ่ะ ปลดล็อกเลย นี่ ซามูไร กลายเป็น Night Cat โอเค ดูซิว่าเท่าไหร่นะผม ประมาณนี้นะผม โอเค อ่ะฮะ เดี๋ยว อันนี้หน่อย ว้าว เอาอะไรอีก ไม่ต้องมาแจ้งเตือน อ่าฮะ โอเค เอา normal ไปกัน โอเค อ่ะ โมนาโคอะไรอะ คืออะไร โอเคนะผม พร้อมอย่างดี ส่งตัวหนักๆมาแน่เลย โอ้ เป็นหมาครับผม เดี๋ยวมันก็ไอ้นี่มา เดี๋ยวรอก่อน มากันเยอะๆใช่ไหมฮะ โอเค อ่ะ กดผิดตัว โอเค อือหือ โอ้โห โคตรโหด เอาอะไรมาตีก็ไม่รู้ โอเค แฟนทอมมา ไนท์แคทมาจากซามูไร เป็นไอ้นี่นะอัศวิน โอ้ยฮิปโปอีกแล้วเจ็ด โอเค อือหือ ก็ ทีบแค่ในร่าง ไอ้นี่ร่างอีโวเนี่ยคือ ปาการ์ดมาใช่ไหมไพ่ ไอ แพนกวิน โอ้ยแกะ หรือแพะวะ น่าจะแพะ ไม่น่าใช่แกะ ไม่น่าใช่แกะ โอเค อีกสักด่านในการสเปน เอ้ย สเปน นึกถึงพี่กาแล็กตุดเลยเนี่ย คนสร้างมอดแองกี้เบิร์ด เดี๋ยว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  เฮ้ย จระเข้ ตีแรงแน่ๆเลย วัด โอ้โห โดนดาบสยบทีเดียวตายเลย ด่านนี้น่าจะจระเข้เยอะนะผม ไม่รู้รอดู โอเค ส่งอันนี้ไปเยอะๆก่อน หมื่นห้าเอง เรือฐานเขา ไอ้แมวน้ำไอ้ ทั้งแมวนัง แมว แมวนังกันเลยทีเดียว เดี๋ยว เริ่มอยู่ไม่ไหว โอ้โห ตายเป็นในนี่เลย แมวน้ำแกต้องเอา กำลังจะพูดเลยแหละ ตายซะละ โอเคนะ รอมันมาเยอะๆ โอ้โห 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 เดี๋ยวนะ ไททัน รอไททัน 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 ว้าว อ้าว ยังไม่ทันได้กดเลย โอเค ดูนะ ด่านต่อไป โอเค ก็พอกันแค่นี้ก่อน ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บาย สวัสดีครับ ฮู้